ผู้นำจิตวิญญาณแท้เดินด้วยพลังจักรวาลเหนือกรอบศาสนา ศาสนาไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นเพียงแผนที่ ผู้ที่ตื่นรู้จริง ย่อมไม่ยึดติดกับแผนที่ แต่เดินทางด้วยดวงดาวที่อยู่ภายใน ในฐานะผู้นำจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ถึงระดับพลังงานแท้ของจักรวาล สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนคือ ศาสนาไม่ใช่ความจริง แต่คือระบบความเชื่อที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อจัดการกับความไม่รู้ของตนเอง ศาสนาเป็นเพียงชุดเครื่องมือเบื้องต้น เพื่อปลุกความสำนึก แต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ผู้ที่เดินทางผ่านเส้นทางแห่งพลังงานจักรวาล จะเริ่มสัมผัสได้ว่า กฎเกณฑ์ที่แท้จริงของจักรวาลไม่จำกัดอยู่ในคัมภีร์ การสื่อสารกับความจริงไม่ต้องอาศัยพิธีกรรม การตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องของความดีความชั่ว แต่คือการเห็นสิ่งที่เป็นโดยไม่กรองผ่านอัตตา พลังงานจักรวาล แหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง พลังงานจักรวาลคือสนามพลังละเอียดที่แทรกซึมอยู่ในทุกสรรพสิ่ง เราเชื่อมต่อกับมันได้เสมอ หากเรานิ่งพอ ลึกพอ และเปิดพอ พลังงานนี้ไม่มีชื่อ ไม่มีรูปร่าง แต่มีกฎแห่งการสั่นสะเทือนที่แน่นอน เช่น ความคิดเท่ากับคลื่นพลัง ความรู้สึกเท่ากับสนามแม่เหล็ก ความตั้งใจเท่ากับการกำหนดทิศทางพลังงาน เมื่อเข้าใจกลไกนี้อย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถนำทางพลังงานได้ ไม่ใช่ด้วยการอ้อนวอนต่อเทพองค์ใด แต่ด้วยการปรับความถี่ของจิตให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ตัวอย่างการใช้พลังงานจักรวาลในชีวิตจริง สถานการณ์ คุณต้องการปลุกพลังสร้างสรรค์ หรือเปิดวิสัยทัศน์ภายใน สิ่งที่คนทั่วไปทำ สวดมนต์ ขอพร ทำพิธี สิ่งที่ผู้นำจิตวิญญาณตื่นรู้ทำ นั่งนิ่ง หลับตา หายใจลึก กำหนดจุดโฟกัสไว้ที่บริเวณจักระตาที่สามระหว่างคิ้ว เชื่อมต่อความรู้สึกกับความสง่างามของจักรวาล ไม่ใช่รูป ไม่ใช่เสียง ตั้งเจตนาหรือ intention ด้วยถ้อยคำเช่น ขอให้ข้าได้เป็นช่องทางแห่งปัญญาที่ไร้ตัวตน ปล่อยวางความอยากรู้ ปล่อยให้พลังงานตอบด้วยการรู้โดยไม่ต้องคิด ผลที่เกิด ไอเดีย ความเข้าใจ หรือรู้ว่าวางใจยังไง จะไหลมาเองโดยไม่ต้องพยายาม เหนือศาสนาคือภาวะ ไม่ใช่ความเชื่อ ผู้นำทางจิตวิญญาณแท้ไม่สอนให้เชื่อ เขาสอนให้สังเกตและสัมผัสโดยตรง เราไม่ต้องเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แต่เราต้องรู้สึกให้ได้ว่า มีบางสิ่งที่กำลังฟังอยู่ในความเงียบภายในของเรา คุณสามารถเป็นผู้นำโดยไม่ต้องนำใคร การเป็นผู้นำจิตวิญญาณไม่ใช่การชี้ทางให้ใคร แต่คือการยืนเป็นแสง โดยไม่บังคับใครให้หันมามอง คุณจะพูดน้อยลง แต่ทุกคำคือพลัง คุณจะอยู่เงียบๆ แต่ผู้คนจะรู้สึกว่า คุณคือที่พัก และสิ่งนี้คือภาวะของผู้นำจักรวาลอย่างแท้จริง บทสรุป ตื่นรู้เพื่อเป็นอิสระ อย่าให้ศาสนามากำหนดความศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อย่าให้บทสวดมาบดบังเสียงของพลังงานที่อยู่ในหัวใจ หากคุณนิ่งพอ ลึกพอ เปิดพอ จักรวาลจะสื่อสารกับคุณโดยตรง และคุณจะรู้ว่า การตื่นรู้ไม่ใช่การไปหาอะไรเพิ่ม แต่คือการปล่อยสิ่งสมมุติทุกอย่างลง แล้วกลายเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เป็นอยู่เสมอ